เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเราก็อยู่กันในเกม Shadow of Death ภาค 2 นะครับผม เราก็เดินทางมาถึง part ที่ 4 กันแล้วเนาะ เราก็จะมาอัพดาบใหม่กันนะครับ ดาบสีเขียวด้วย แสดงว่าต้องเฟี้ยวมากแน่เลยครับเพื่อนๆ ต้องจัดหน่อยซะแล้ว เกาะยังไม่ได้ใหม่เลยเนาะ คือเกาะเดิมมันก็ดีอยู่แล้วเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวขอรับของสักครู่นะฮะ ของบานเลยอ่ะ เอาละมีเลือดพอที่จะอัพ ดาบอัพอาวุธกันแล้วนะ อัพมันเข้าไปอัพมันเข้าไปเอาให้ตีแรงๆ ตีแรงแซงทางโค้ง อัพสเต็งนิดนึงนะครับผม อัพตัว ดวงไฟน้อยจัง เอาล่ะ ได้เวลาแล้วครับ ไปลุยกันเลย จัดไปเลยครับผม มาแล้วตอนนี้เราก็อยู่เหมือน ทะเลสาบสีดำนะฮะ อุ๊ย ศัตรูตัวใหม่เนาะ เป็นปลาหมึกนะครับผม เข้ามากันเลยครับ มากันเลยครับ ดาบใหม่แบบปั่นได้ด้วยอ่ะ แต่ว่าท่านี้น้อยไปหน่อย มีแค่2 สกินเอง ปั่น อ๋อเป็นคอมโบนี่หว่า ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป อุ้ย จะกินพี่เหรอน้อง ยังช้าไปนะน้องเนี่ย อุ้ยกำลังจะทาน มาเลยครับมาเลยครับ ตัวแตกไปสิครับ อย่ารอช้าครับเพื่อนๆไปกันต่อเลยครับ ยาวไปยาวไป นึกว่า God of War เนี่ย นึกว่าเกม God of War อยู่บนเรือซากเรือ God of War อยู่ในเรือใช่ไหม นี่อยู่ในซากเรือ ปั่นไปเด้ปั่นไปเด้ ปั่นไปเด้ ไอตัวใหญ่ๆนี่มันเยอะจังเลย อุ้ยอุ้ยดูหมอ บานบาน บานตะไทยเลยอ่ะบานตะไทยอุ้ยอุ้ยโดนกินอีกแล้ว กินแล้วก็บ้วนทิ้ง ต้องใช้ดาบเดิมครับ ดาบเดิมพี่มันแรงมากนะน้องนะ ปลาหมึกน้อยปลาหมึกน้อยจะทำอะไรเหรอครับ หัวแตกไปดิ อุ้ยอุ้ยรูหมอรูหมอ แสบๆคันๆนะ มีมอนตัวเดิมด้วย ตามมาถึงนี่เลย ตัวแข็งตัวแข็ง กินอีกอะ กินแล้วก็บ้วน ไม่มีมารยาทเลยนะเราเนี่ย ฮะ คนที่ไม่มีมารยาทเลยนะเนี่ย โห ต้องให้พี่ขึ้น ไปต่อเลยฮะ ยาวๆยาวๆฟูฟ้าฟูฟ้า แบบว่าฝีมือพี่มันก็เทพขึ้นนะ จากที่เล่นมา3ด่านแล้วด่านนี้ด่านที่4แล้วแบบว่า เทพนะน้องนะ มาดิครับมาดิครับ ฟาดไม่ยั้งฟาดไม่ยั้งฟาดไม่ยั้ง อุ้ยอุ้ย อี นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้โหอุ้ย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 โอ้โหถือดาบมาอย่างโหด เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิมาจี้มาจี้ easy ครับผม กินหมูเลยฮะกินหมู ปั่นครับปั่น ปั่นปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปครับ เอาละมา จะมาฟันพี่เหรอน้อง อุ้ย อุ้ยเข้าหลังเข้าหลัง อุ้ยเยอะเยอะมาอย่างเยอะมาอย่างเยอะ เอาดิอุ้ยวืดวืด ฟันหัวฟันหัว อืม หัวแตกไปดิ อืม อืม ถึงก็ต้องใช้ skill กันเลยทีเดียวนะ แบบว่าพวกมอนนี่ก็ค่อนข้างถึกน่าดูเลยนะ มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ หัวแตกหัวแตก เอา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยครับพี่ สุดยอดเป็นไงล่ะแสบๆคันๆนะ ไปกันต่อเลยครับผม ยาวไปยาวไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คลานมาจากใต้เรืออุ้ยตัวใหม่อะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย พ่นพิษปะเนี่ย อ๋อพ่นแค่หมึกนะ พรางตัวเหรอ โอ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะพ่นหมึกด้วยพรางตัว อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ พ่นหมึกเหรอพ่นหมึกเหรอ เอาเซเอาเซมาเลยครับมาเลยครับอุ้ยเกาะเกาะ อุ้ยมีเกาะด้วย ทำอะไรทำอะไรทำอะไรครับ มาเด้มาเด้ จ้วงจ้วง จ้วงแทงจ้วงแทง อุ้ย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  โอ้ยจะฟันพี่อะน้องมันยากน้องเกม อุ้ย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  ปั่นไปดิครับ ปั่นไปดิครับปั่นไปดิครับ โอ้ดาบใหม่เราไม่ค่อยแรงนะคุณผู้ชม แต่ช้าอยู่นะ เดี๋ยวผมจะอัพดาบนี้ให้เต็มเลยนะเดี๋ยวคอยดูนะ ดูสิว่ามันจะ แรงแค่ไหน ทำอะไรครับทำอะไรครับ อย่างเยอะเยอะอีกแล้วเยอะอีกแล้วอย่าเยอะกับพี่นะน้อง อุ๊ยอุ๊ยลุมลุม อุ้ยจะโหลดเกาะอ๋อยากครับ บอกเลยครับยาก easy จะจัด มาดีครับมาดีครับ อี พ่นพิษรอเลยนะเฮ้ยพ่นหมึกรอ <laughs> พ่นหมึกรอแต่เนิ่นๆเลยนะ อยากให้ของขึ้น โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมาแต่ไกลเลยฮะ จะมาฟันหัวพี่แต่ไกลเลยอ่ะ จ้วงจ้วง โอ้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  เกาะหลังด้วย หลุดสักที เกาะหลังพี่ทำไม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดด พรางตัวเหรอพรางตัวเหรอ แต่ว่าดาบพี่มันแรงนะ มาดิครับ มาดิครับ ก็พี่เก่งอะนะน้องนะ พี่ไม่อยากจะคุยเลย ไปกันต่อเลยฮะ ปั่นไปดิปั่นไปดิ ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป จะทำอะไรจะมาเกาะเหรอ เฮ้ยโอ้ยเจอบอสแล้วครับคุณผู้ชมครับ เอา ตาแรกสงสัยจะต้องลองเชิงกันซะก่อนนะฮะไม่น่าจะชนะได้เหมือนเดิม โอ้ยบินด้วยอ่ะ ตียากน่าดู เฮ้ยโอ้ย หัวทิ่มหัวทิ่มเลยเหรอโอ้ปากซะ ขี้โกงว่าจะหลบยังไงเนี่ย ตีก็ตีไม่โดน อุ้ยเสียบ อยู่นิ่งๆไม่เป็นไงโอ้โหวาร์ปด้วย ต้องรับยากันเลยทีเดียวโอ้หัวทิ่มไปดิหัวทิ่มไปดิ อุ้ยปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป หลบหลบอุ้ยหลบได้นี่หว่า นี่หลบได้ครับ ทำไรจะทำอะไร ว้าบเหรอว้าบเหรออุ้ย หลบไม่ทัน หัวทิ่ม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอ้ย อยู่นิ่งๆไม่เป็นไงโอ้โหพุ่ง พุ่งไป อยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆจะได้ตีถนัดหน่อย อยู่นิ่งๆครับ อยู่นิ่งๆแจ๋ว ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป โอ้ยอุ้ยท่าโคตรโกงเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โกงจัดจัด อุ้ยหัวทิ่มแล้วจังหวะนี้นะครับ จ้วงจ้วงนี่แป๊บเดียวเองอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว ท่านี้ยังโกงอุ้ยไปนู่นแล้ว จังหวะนี้แหละครับ ใส่เข้าไปใส่ไม่ยั้ง โอ้ยตายโอ้ยตาย อุ้ยหัวทิ่มไปดิ ทิ่มไปดิ อู้อู้จะทำอะไรจะทำอะไรมาแล้วเธอ มาแล้วเธอ ไงล่ะเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ ก็เล่นเอาเหนื่อยเอาการเลยนะบอสตัวนี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Shadow of Death ภาคที่ 2 นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผม ก็ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันครับ เกมนี้ต้องเล่นให้สุดครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย